สวัสดีครับมาติดตามหุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายนะครับ ยี่สิบเก้าเดือนเก้า หกสามนะครับ ไทยบ่ายเด่นนะครับ สี่ ห้า หกนะครับ บนนะครับ มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่ง ลูด นะครับ สำหรับชุดเจาะ นะครับชุดเจาะก็จะมีสี่ ห้า หกนะครับ คู่ของมันก็คือเดินแต้มเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ชุดเน้นๆนะครับพี่บ่าวจะลงให้นะครับ คัดให้เน้นๆนะครับ ห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด แล้วก็ แปดห้านะครับ หลักหกก็จะได้ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก หกเจ็ด หกแปด นะครับ เน้นตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับเน้นบนนะครับชุดนี้นะครับ สำหรับ เอาไปวิ่งไปรูดนะก็คือให้ เด่นห้าและหกนะครับ นะครับ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิเคราะห์ตามนี้นะครับ ส่วนชุดรองก็จะมี ชุดรองชุดกัน ไม่ทำให้ดีกว่านะครับก็คือมั่นใจนะครับ มั่นใจสองตัวนี้นะครับ เด่นห้าและหกนะครับตรงนี้ เด่นห้าและหกสำหรับไทยบ่ายนะครับ เน้นเอาจะจะชัดๆนะครับ ชัดเจนนะครับ สำหรับ หุ้นนะครับ เน้นตัวตรงกันกลับไว้ด้วยนะครับก็คือ ตัวที่วงกลมให้เรียบร้อยก็คือเน้นๆนะครับ เน้นตัวตรงกันกลับนะครับสำหรับคนที่ชอบวิ่งวิ่งชอบลูดบนก็คือ วิ่งลูดบนห้าและหกนะครับตามนี้นะครับหรือจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ตามนี้ก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสมของท่านนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืม ห้าสี่ หกสี่ นะครับ กลัวเด่นมันกินกันนะครับกันไว้นะครับ สำหรับ หุ้นไทยบ่ายนะครับ ฝากพิจารณาตามนี้นะครับหุ้นไทยบ่ายมี ตัวเลขไม่เยอะนะครับเน้นให้แล้วคัดให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไป คัดอีกนะครับก็คือเน้นให้แล้วนะครับสำหรับชุดที่ลงให้ไปนะครับ เน้นถ้าชอบรูดก็รูดไปรูดห้ารูดหกนะครับหรือจะรูดทั้งสามตัวรูดสี่รูดห้ารูดหกนะครับ วิ่งห้าวิ่งหกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสมของท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมนะคลิปนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับฝากบ่าวไทยปันกันด้วยนะครับกด ลิงก์แชร์นะครับผ่านผ่านช่องทาง ไลน์ ผ่านช่องทาง Facebook นะครับ Messenger นะครับฝากเชียร์แชร์แบ่งปันกันไปกดติดตามให้กำลังใจบ่าวไทยปันกันนะครับก็คือ สูตรนี้ก็คือคิดให้นะครับคิดแล้วคิดอีกนะครับก่อนที่จะมาลงก็ความมั่นใจในระดับที่มั่นใจนะครับก็ขอบคุณสมาชิกที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีร่ำรวยตลอดไปปัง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 ขอบคุณครับสวัสดีครับ